สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจนิสสันมิสเตอร์ดัมครับวันนี้พาทุกท่านกลับมานะครับแต่วันนี้เราพบกับนิสสันนาวาร่าเลยนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจาก Maximus นะครับเอารถมาให้เรารีวิวนะครับผมโอเค มาเริ่มคันนี้เลยคันนี้เป็นชุดแต่ง Maximus X Series นะครับก็คืออยู่ในเจ้านาวาร่ารุ่น E ตัวเตี้ยนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันเลยครับด้านหน้านะครับการตกแต่งของ Maximus เนี่ยก็จะมีตัวครอบนะครับเริ่มจากกระจังหน้าเลยก็จะมีตัวครอบสีดำนะครับพร้อมกับคำว่า navara นะครับแล้วก็จะมีชุดกันชนหน้าทั้งหมดนะครับพร้อมกับด้านล่างตรงกลางเนี่ยก็จะเขียนว่า X Series ก็เหมาะสมกับการเป็นรถออฟโรดได้เลย นะครับผมในส่วน ของด้านข้างนะครับตัว คิ้วไฟหน้าตรงนี้นะครับก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับมีแถบสีแดงนะครับทั้งตัวครอบไฟหน้าแล้วก็ตัวซุ้มด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ยังเขียน X Series ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแต่งแบบออฟโรดแบบนี้นะครับตัวล้อก็จะมากับล้อ ตัว Oasis นะครับขอบ 16 นะครับแล้วก็มาพร้อมยาง All Terrain แบบนี้เลยพร้อมลุยไปได้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ Maximus ก็ยังติดตัวสติกเกอร์นะครับที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เนี่ยใส่ชุดแต่งอะไรนะครับก็จะเขียนว่า navara Maximus X Series นะครับ โอเคเรามากันแบบเร็วๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีตัวคิ้วนะครับคิ้วไฟท้ายทั้ง2ด้านนะครับพร้อมกับตัวตกแต่งกันชนท้ายนะครับถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นเหมือนสเกิร์ตนะครับแต่ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยก็เรียกว่าคิ้วกันชนท้ายแล้วกันนะครับผม ครับผมสำหรับ navara King Cab ของเรานะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 500,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่เป็น navara King Cab E ตัวเตี้ยนะครับราคา 689,000 บาทนะครับมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะครับบรอนซ์เงินแดงหรือว่าทองแดงนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถในโปรโมชั่นที่มีชุดแต่งแบบนี้แถมนะครับก็เริ่มต้นเลยที่ 639,000 บาทเท่านั้น ผ่อนได้นานถึง 84 งวดเลยนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเรามาที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็ Facebook นิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับ หรือว่าสามารถดูผลงานของเรานะครับ ผ่านช่อง YouTube นิสสันมิสเตอร์ดัมเช่นกันนะครับ เบอร์ช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับ ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ทั้ง 2 เบอร์ด้วยกันนะครับ 096-889-5105 นะครับ หรือว่าเบอร์ 097-496-4996 นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Maximus มาก ๆ เลยที่นำรถมาให้เรารีวิวถึงที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ